เรามีมือถือเครื่องเดียว เราจะกรอกแบบฟอร์มการเสียภาษีของช่อง YouTube ได้ไหม
คลิปหลากหลาย สไตล์ลุงดำ
สวัสดีครับ พบกับผมลุงดำทำ YouTube นะครับ ผมวันนี้นะครับ วันนี้ลุงดำจะมา บอกวิธีนะครับ บอกวิธี นะครับ การกรอกแบบฟอร์มเสียภาษีของทาง YouTube นะครับ เพราะทาง YouTube มีกฎออกมาแล้วว่า ไม่ว่าท่านใดที่ ผ่านกฎ YouTube หรือว่า ยังไม่ผ่านนะครับ ผมไม่ว่ามือใหม่มือเก่ายังไงนะครับ ก็ต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ต้องไปกรอกแบบฟอร์มเสียภาษีนะครับ ทีนี้ว่า ครับลุงดำจะมาบอกนะครับว่าครับแค่มือถือเครื่องเดียวนะครับ เราก็สามารถ กรอกแบบฟอร์มการเสียภาษีของทาง YouTube ได้นะครับ ครับผม ก็ เวลาระยะเวลานะครับ เขาให้เวลาเราแค่เดือนพฤษภานี้นะครับ ถ้าใครไม่กรอกนะครับอาจจะต้องเสียภาษีแพงนะครับ เพราะว่าอันนั้นถ้าเราไม่กรอกก็หมายถึงว่าเรายอมรับเงื่อนไขต่างๆของเขานะครับ ของทาง YouTube นะครับ ว่า เขาต้องการให้เราเสียเท่าไหร่ก็คือต้องเสียเท่านั้นนะครับ อันนี้เรา นะครับชาว YouTube ด้วยกันนะครับ ก็มีข่าวสารตรงนี้ก็เลยมา บอกกล่าวกันนะครับ ครับผมก็วิธีการกรอกแบบฟอร์มทำยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปเลยนะครับ ครับผมอย่างแรกนะครับ เราเข้ามาเปิดที่ Google Chrome นะครับ เราเข้าไปที่ Google Chrome แล้วเราพิมพ์คำว่า google.com/adsense นะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเปิดขึ้นมาเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ เจอหน้านี้ปุ๊บเราเข้าไปที่จัดการข้อมูลภาษีนะครับ เราแตะเข้าไปเลยครับ ครับผมพอแตะเข้าไปแล้วนะครับ แตะเข้าไปปุ๊บเราก็ นี่ครับ เราก็ จะเจอนะครับ เขาจะถามเราว่าเป็น บุคคลธรรมดาหรือไม่นะครับ เราติ๊กไปตรงที่บุคคลธรรมดานะครับ ครับผมบุคคลธรรมดานะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ พอกดถัดไปปุ๊บเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้เขาก็จะถามเรานะครับ เราก็นะครับบุคคลธรรมดาแล้วก็ ข้างล่างเราใช้ตอบคำว่าไม่นะครับก็ถามเราว่าอยู่ในประเทศอะไรนะครับ นี่ครับ ทำตามเลยนะครับไอ้ตัวนี้เราให้เลือกนะครับ ครับไม่แล้วก็ v b e n นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ครับผมนี่ฮะแล้วก็ กดถัดไปปุ๊บก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เราเริ่มกรอก กรอกแบบฟอร์มนะครับกรอกแบบฟอร์มเลยนะครับ อันนี้ครับการกรอกแบบฟอร์มครับ ในตรงนี้นะครับตรงนี้ให้เราใส่ชื่อนะครับมันจะมีคำว่าชื่อบุคคลธรรมดานะครับ ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้นะครับ พอใส่ชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ กดเราเลือกประเทศนะครับเลือกประเทศไทยนะครับอย่างอื่นไม่ต้องไปเลือกเลยนะครับพอเลือกประเทศไทยเสร็จปุ๊บเราก็กดคำว่าถัดไปนะครับ ครับ ทีนี้เราก็จะให้จะใส่ที่อยู่นะครับ เราใส่เครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมนั้นด้วยนะครับแล้วเราก็เลือกประเทศไทยนะครับแล้วทีนี้เราก็ใส่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนของเราเลยนะครับบ้านเลขที่หมู่ตำบล อำเภอนะครับ นะครับจังหวัดรหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วเราก็แตะตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมนะครับถ้าเราที่อยู่เราเป็นที่อยู่จริงตามบัตรประชาชนนะครับเราก็แตะตรงช่องสี่เหลี่ยมเป็นเครื่องหมายถูกได้เลยนะครับ ก็เราก็ไม่ต้องไปใส่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ทำตามลุงดำได้เลยนะครับ เราข้อนี้ใช่กับไม่ใช่เราใช้คำว่าใช่นะครับ ครับ ก็จะมีให้เราใส่นะครับ ฉันยืนยันว่านะครับตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราใส่เสร็จพอกดยืนยันปุ๊บก็จะมีแบบฟอร์มส่งมาให้เรานะครับ นี่ครับ ก็กดคำว่าใช่นะครับ ฉันคือบุคคลที่แสดงชื่ออยู่ในลายเซ็นนี้นะครับ ก็ นี่ครับ ท่านนี้ก็ถามว่าเราอยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือไม่เราตอบว่าไม่นะครับแล้วก็มากาเครื่องหมายถูกอีตรงช่องสี่เหลี่ยมที่ลุงดำทำไว้นี่นะครับ อันนี้นะครับฉันระบุข้อมูลภาษีสำหรับโปรไฟล์ชำระเงินใหม่นะครับอันนี้คือเรายังไม่เคยรับเราก็ตอบว่า อันบนนะครับถ้าใครเคยรับแล้วก็ต้องเป็นอันล่างนะครับ นี่ครับอันสุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็คือนี่ครับเขาจะอนุมัติแล้วนะครับก็จะมีอีเมลส่งมานะครับถ้าเรากรอกผิดนะครับตัวล่างสุดสังเกตดูนะครับเราสามารถกรอกใหม่ได้นะครับ ครับผม ก็ ไม่ทราบว่าทุกท่านทำกันได้หรือเปล่านะครับทำตามที่ลุงดำทำให้ดูนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับถ้าเราทำตามขั้นตอนนะครับ ตามขั้นตอนที่เขาให้มานะครับกรอกแบบฟอร์มตามที่เขาให้มาก็ พักเดียวก็เสร็จนะครับตรงนั้นนะครับ นั่นแหละครับคือการกรอก แบบฟอร์มการเสียภาษีของ YouTube นะครับผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ครับผมก็ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงดำด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ ก็คงจะมา <laughs> ก็คงจะมาบอกวิธีนะครับ มาแนะนำวิธีนะครับ การกรอกแบบฟอร์มเสียภาษีให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ได้ทราบกันนะครับ ว่าทำยังไงยังไงยังไงนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับ คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ